สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ
พิธี
ระหะโต
เวียนเทียนออกพรรษา
สัมมา สัมพุทธัสสะ
พระเพิ่นนำหน้านี่แม่ออกเสียงดี
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธองค์เกิดแสงสว่าง ลุงทางโปรดพระมารดา พระพุทธองค์เกิดไปจำพรรษาอยู่ที่เมืองอินทาจันดาวดึงส์
อืม
พอมาถึงประเทศศิลาอาสน์ใกล้ประกาศก็มาถึง ตอนนี้รอก่อน
อืม
กลับมาย้อนตอนสารพัน พระอาจารย์พูดแต่ก่อนให้ฉัน
กำลังพากันเวียนเทียนรอบ
แต่งเป็นกลอนสารพันเรื่องโปรดพระมารดา
พระ
ก่อนเวลาได้มาครบไตรมาสสามเดือนไม่ขาดครบวันนี้พอดี พระสงฆ์อยู่ ด้วยการแสดงอภิธรรมคัมภี
มาน้อยก็จอดอยู่หั่นละ อ่า
ร์ โปรดโลกนี้สารหาวันนี้สมหวังพระองค์เทศให้ฟังเรื่องโปรดนานา ดีจังหนาเป็นวันพระสงฆ์เกิดแสนล้ำเลิศที่เราได้พบผ่าน ปัญจวัคคีย์นี่แหละเป็นหลักฐานให้เรารู้เหตุการณ์ได้พบองค์พระไตร ในที่พวกเราได้พึ่ง ควรคำนึงชาติก่อนได้ทำมา เป็นคนรวยก็ยิ่งรวยนักหนาเพราะบุญนำพาให้เราสุขสำราญ เบิกบานกันทุกคนทั่วหน้า ด้วยแรงศรัทธามาทำบุญสุนทาน ที่อันเก่าของเดิมอีสาน ให้ยืนนานชั่วนิจนิรันดร์เทิน
อืม
รู้แจ้งด้วยการแสดงอภิธรรมคัมภีร์โปรดโลกนี้ให้สำเร็จความประสงค์ สงกรานต์หลายอย่าได้ลงโปรดโลกโลกา มองเห็นพระจันทร์นวลใสสว่าง สวยไม่จางเหมือนดังปางพระองค์ อันอาสาฬหาวันนี้สมหวังพระองค์เทศให้ฟังเรื่องกิเลสนานา พระอาจารย์เกิดสอนไม่จำแต่งเป็นกลอนสารพัน
อืมก็ดีละอ่ะไปใต้
ก่อนเวลาได้พักโลกใจมา
จุด น้ำเพลินเลย
สามเดือนไม่ขาดพบวันนี้พอ
ปุริสอย่าไป
ให้พระเพิ่นจุดก่อน
ความสุขีเก้าสิบวันพอดี
เออให้พระเพิ่นจุดก่อน อืม
นั่งลงโยมนั่งลงก่อน
เออ
เอาอันเดียว นั่งลงก่อน
เออนั่งลงก่อนโยม
พระพุทธองค์ลงมาจากสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญคือหลักปาเตโน โอ้ผู้เจ้าผู้ประเสริฐ
เออไต้เทียนเจ้าของไว้
อยู่ในโลกา
เออ
พระพุทธองค์จึงได้จำพรรษาเพื่อแต่บุญพระมารดา
กาสวันทามิพันเตสัพพัง
จะนำพระมารดา
ทังขมัทเมพันเต
ด้วยการแสดงอภิธรรมคัมภี
ยะคตังปุญญังกามินา
ร์ ให้สำเร็จพระปฐม
กามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิวันทามิพันเต กายเยนวาจายาวเจตสวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอาชยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเท
ขอขมา
กายเยนวาจา
<coughs> ขมา
เจตสวา
พระรัตนตรัย
ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอาชยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม กายเยนวาจายาวเจตสวาสังเกกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอาชยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะสังเก กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง กรรมทั้งหลายวันนี้ ผู้ข้าได้สลังอังพา ได้ประมาท ต่อพระพุทธก็ดี พระธรรมก็ดี พระสงฆ์ก็ดี ได้ประมาท ทางจิตและวาจาใจก็ดี ได้ประมาท ต่อแก้วมหาคุณก็ดี ได้ถมน้ำลาย ได้คายน้ำมูก ได้ว่าไม่ถูก ตัวอักขระพยัญชนะ บทใดและบทหนึ่ง ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม นำเสียยังโทษ โทษจากนี้เข้าสู่เมืองแก้ว กล่าวแล้วคือพระนิพพาน นิพพานปัจจโยโหตุ ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ ผู้ขาใต้ประทูป ขอให้ลูกผู้ขางามคือดวงพระจันทร์ ผู้ขาใต้น้ำมัน ขอให้รูปงามคือพระเจ้าดวงแก้ว ผู้ขาใต้แล้ว ให้งามสีใสซอง ขอให้ผู้ขา ลอดช่องฟ้า ขึ้นสู่เมืองสวรรค์ ขอให้งามสูงสุด เลิศกว่าคนในเมืองนี้ ขอให้บารมีคำ บุญนำผายแผ่ เหตุหมู่ให้ อย่ามาไกลนอพุทโธ นะโมพุทธายะ สาธุสาธุ อนุโมทามิ
พระเยซู